ครับสวัสดีครับ ผมช่างสอนวงศ์สว่างนะครับ วันนี้ ขอนำเสนอคลิปวิดีโอ Spark หนึ่งสามห้า ไอ นะครับ มาอัปเกรดเครื่องยนต์เป็น อาร์ สิบห้า เสื้อลูกแคมชุดเต็มนะครับ แล้วก็แถมเปลี่ยนยางหน้าใหม่ครับไลเกิล ครับแล้วก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ แผ่นคลัตช์ เปลี่ยนแล้วนะครับ แผ่นคลัตช์นะครับแล้วก็ ไส้กรองอากาศ ครับแผ่นคลัตช์เปลี่ยน ครับ รถคันนี้ เป็นของคุณวิรัตตอนนี้ก็มารับรถแล้วครับเพราะว่าเสร็จเย็นมารับรถ ครับก็เจ้าของก็รู้สึกว่ามาฟังเสียงเครื่องเราก็มีความภูมิใจมาก ครับนี่ครับเจ้าของรถสวัสดีครับคุณวิรัต
สวัสดีครับ
อ่ารู้สึกเป็นไงครับพอได้ยินเสียงเครื่องที่ช่างสอนได้ทำให้แล้ว รู้สึกความประทับใจอะไรไหมครับ
ถือว่า และประทับใจครับรู้สึกเสียงเครื่องหนักแน่นมากขึ้นกว่าเดิมครับ
<laughs> ครับก็ตามสไตล์ช่างสอนก็ต้องเงียบนะครับ
ครับ
โอเคครับก็รู้สึกว่าถูกใจ แล้วเห็นว่ารับรถเสร็จแล้วจะไป สระบุรีหรืออะไรที่ไหนครับ
ใช่ครับ
อ๋อจะเดินทางเลยนะครับ
ครับ
ครับก็เดี๋ยวคงจะได้เดินทางตอนนี้ก็ อ่า ให้ฟังเสียงเครื่อง รถที่อัพแล้วนะครับ ครับแล้วก็มีเล็กๆน้อยๆมีแถมให้มีตะขอ <laughs> ห้อยของนี่ครับแถมให้ ครับรถหัวฉีดนะครับคันนี้ ก่อนจะสตาร์ทเครื่องต้องให้ไฟเหลืองดับก่อนนะครับหน้าปัดทุกคันนะครับทุกครั้ง เพื่อความสมบูรณ์ในการใช้งานของหัวฉีดควรจะให้ไฟเหลืองดับทุกครั้งก่อนจะสตาร์ทบางท่านก็อาจจะลืมนะครับ แบบพอ เปิดสวิตช์ปุ๊บสตาร์ทเลยไม่ดีนะครับเพราะว่าแรงดันในอ่าหัวฉีดยังไม่เต็มที่ยังไม่สมบูรณ์ ครับคันนี้เงียบมากเลยครับ ไม่ได้ยินเสียงนะครับ ครับเราฟังเสียงท่อ ครับเงียบ ก็ต้องตามสไตล์ช่างสอนอยู่แล้ว อย่างเงี้ยเจ้าของก็จะได้ขี่ด้วยความสุขแล้วก็วิ่งดีนะครับอย่าลืมนะครับรถ อ่า Spark i หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไอ หรือหนึ่งร้อยห้าสิบ อัพแล้วต้องเติมน้ำมันเบนซินเก้าสิบห้าเท่านั้นนะครับถึงจะวิ่งดีถ้าไม่งั้นอาจจะมีการสะดุดได้ บางคนก็ถามเข้ามาหลายท่านถามเข้ามาครับช่างสอนก็ตอบตอบไปให้แล้วแต่นี้ว่าเราก็เสนอในคลิปนี้ไปเลยว่าต้องควรจะเป็นอย่างนั้นอันนี้ใช้งานมาไม่มากนะครับ สี่หมื่นกว่าโล ครับค่อนข้างใหม่และค่อนข้างเงียบข้างในนะครับ เปลือกอะไรก็สวยงามทุกอันดีหมดครับแม็กก็ดี ครับ วันนี้ผมช่างสรวงศ์สว่างคงต้องขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ นะครับโอกาสหน้ามีคลิปวิดีโออันใหม่ก็จะเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไป ครับทั้งแฟน Facebook และ YouTube ทุกท่านครับสำหรับวันนี้ผมช่างสรวงศ์สว่างและคุณวิรัตนะฮะร่มเกล้าเจ้าของรถต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ